อย่างนี้มาตันกินข้าวละกินข้าวกินัข้าว
สวัสดีคร บสวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
พ่อสวัสดีครับ
โอ
นักแต่งชื่อดังเรานี้
้ สวัสดีครับอาจารย์ตั๋น
เดี๋ยว
เอาเป็นเต็มตัวแล้วเดี๋ยวแบบนี้
แมนเป็นอาจารย์อะไรเลย
ที่เป็นคำหมอดูว่าเนาะ
อืม
อะไรครับ
คิวครับคนลุกวะ
อ๋อ แมนแมนอยู่คนลุกอยู่
คนลุกวะ
มาดูบนวางไหน
หมอดูว่าสิได้เป็นนักแต่งชื่อดัง
ว่า
เอาอีหลีบอกเบ้าตุ้ยว่าสิได้รถ
อืม
บัญชีเท่าไรก็เท่าเบ้าตุ้ยมื้อเช้าไฟแนนซ์โทรมา
อืมอนุมัติแล้ว
10เรียบร้อยครับ
อืม
พร้อมเอารถมาส่งตอนนี้
อืม
เบ้าตุ้ยสิได้รถพะนะซึ่งในความคิดว่าตุ้ยบ่มี
ครับ
แล้วก็นั่งดูด้วยกันกับเบาตันวันนั้น
บัตตันก็ดู
เบาตันเพื่อนวางไหนหมอดูวางไหน
เราบอกว่าในปีนี้สิมีผลงาน
อืม
จักอย่างหนึ่งแหละมีชิ้นเป็นอันแล้วก็เพิ่นบ่ฮู้มาก่อนว่าผมเขียนเพลงเพิ่นก็เลยถามว่าโตเขียนเพลงเป็นหรือว่าอิหยังเป็นบ่ผมก็เลยบอกผมเขียนเพลงเป็นเอออีกบ่โดนสิได้มีผลงาน
ครับ
แล้วก็น่า จักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> เพิ่นเว้ายาวอยู่แม่นครับมีว่าให้สนับสนุนเพิ่นว่า
อืม อืม
ครับ
บ่โดนนี่เพราะอาทิตย์บ่ตัน
ก็ตอนนั้นอยู่ยโสเนาะพ่ออยู่บ้านอิหยังเกาะ
อยู่ตรงหน้าน่ะ
อืม
ตาหง อิหยังเกาะ
มันยังก่อน
เอ
น้องตาอิหยังเกาะน้องตาหงบ่
อ
เออ
ที่ว่าเล่นในเมืองจะมาอยู่ในทุ่งนาน่ะ
แม่นแม่นครับ
แมน
นั่นล่ะ
อยู่ตรงหน้าน้องสานั่นเมื่อเรียน
อืม
แม่นแม่น
น้องสานั่น
แม่นแม่นครับ
ครับ
แมนนั่นล่ะ
นั่นล่ะมื้อนั้นน่ะ
ผ่านมาบ่จะกี่มือ
เพิ่นเลย
การใช้เรื่องมาขึ้นได้เพียงเพิ่นนั่นแหละ
อ่า
ว่าบ้านมาเงินกันยังกับเพิ่น
บัดนี้ เพิ่นว่า
การ
สิมีชื่อเสียงสิดังดังไปหน้าแล้วก็สิมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนบัดนี้
แม่นครับเขาว่า
แม่นก็สิมีคนเห็นได้บัดทีนี้เอาเพลงเบ้าตันตัวซะนี่เขามากับฟังแล้วว่ามันสิเพลงเรามื้อนั้น
อ่า แม่น
เราลองเพลงยังไงฟังเลย เพลงยังก็มื้อนั้น
ของกานต์ชัยนั่นแหล้ว
อะไรเมื่อนั้นน่ะบ่
แม่นบ่
บ่เออลองให้เขาหมดฟังว่าเออแบบฟังแล้วมันลื่นหู
อ๋อกับเพลงนั่นล่ะกับเพลงนี่แหละครับเพลงที่ปล่อยมื้อเช้าเด้
เออ ก็ว่าดีแหล้ว
เจ้
ภาชนะได้ใจดำ
ภาชนะใดใจด
แม่น
เออ
ลอง ลองให้ฟังมื้อนั้นก็เพลงของกานต์ชัยนั่น
แต่ว่าสิเว้าให้ฟัง
แม่น
มื้อที่ว่าเล่นอยู่สุรินทร์เนาะ หมอตันก็บ่ฮู้ได้ว่า พ่อสิพาไปไส
เออ
นะบ่ฮู้ได้บ่ฮู้
เออ
แอบเซอร์ไพรส์พาไปเล่นพิณมานี่
โอ้มื้อวัน
อ่า
ครับ
พาไปเล่นพิณหมอเพิ่นเล่นพิณไล่ อาจารย์ อิหยังก็ทับถนนแหม
การท้องใส
ท่องสายทับถนนได้บัดนี้
เออ
คนเฮ็ดพิณก็แล้วฮึ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าย
สวัสดีครับ
ตอนนี้บอสกำลังไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านปะ
อ้ายไล่พิณนี่ หมอนี่เล่นได้นี่แสดงว่าสุดยอดได้ว่าซั่น ซื้อไล่พิณอิหยังก็บักลูกชาย
อันนี้ครับ
ซื้อไล่พิณอิหยังก็
ลายปูปลาหลานครับ
เออปูปลาหลาน
ผู้บาลานนี่เป็นไร่ต้นกำเนิดของอาจารย์น้องใส
ของ พ่อทองใสเมื่อวาน
แมน
ก็กินดี
เพิ่นก็เลยเว้าประวัติว่าปูปลาหลานเป็นจังไดปูปลาหลานนี่มันได้มาจากว่า ปู่พาหลานไปเล่นทุ่งนา
มาไปกินข้าวน้ำกัน
อยู่อันนั้นครับมันมีหลายตำนานแต่ตำนานที่ดังสุดก็คือ พาหลานไปหยัง ค้าขายอยู่ทางทุ่งกุลาบัดนี้มันร้อน มันบ่มีฮ่มบ่มีหยัง
พาหลานไว้
เออ
ก็คือหลานก็บัดนี้บัดหลับ ก็เลยสิไปหาน้ำหมู่บ้านใกล้เคียงมาให้หลานบัดหลานตื่นบัดนี้ตื่นมาบ่เห็นปู่ก็เขาว่า
หาน้ำมาให้หลานกิน อ่า อ่า
เออ
แต่หลานแต่ว่าแต่ปู่ป๋า
อ่า
เออ
ไปให้บัดนี้ก็ตายบัดนี้
แล้วหลานน่ะตายอ่ะ
แล้วก็
แม่นครับหลานตายปู่กลับมาบ่ทัน
มันบ่เห็นเด้เพราะว่ามันนั่น
ร้อน
มันบ่มีน้ำ
มัน เออ
มันเป็นทะเลทรายเลยมัน
แม่นติ
แม่น
อยู่ทุ่งกุลาเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
ท้องทุ่งแห้งแล้งของภาคอีสานเนาะ
แม่นบัดนี้ก็เลยมาเป็นทำนอง
ตำนานปูปลาหลาน
ตำนานปูปลาหลาน
แต่ที่จริงบ่ได้แต่ที่จริงมันบ่ได้ปลาดอก
เสามันเศร้าติมันบ่
<laughs> แค่ว่าตื่นมามันบ่พ้อมันเป็นตำนาน
บัดนี้อาจารย์ที่เฮ็ดพิณมาเลยว่าสม ผู้นี้เล่นได้นี่สุดยอดเลย บัดนี้แฟนคลับ FC เพิ่นมาคอมเมนต์บัดนี้
ว่า
อุ้ยเห็นฝีมืออาจารย์ตั๋นคิดว่าแต่เป่าแคนอย่างเดียวเอาไปเอามาเล่นดนตรีได้หลายอย่าง บ่ธรรมดาตัวนี้
มากความสามารถ
มากความสามารถ
ร้องเพลง
FC เห็นเริ่มเห็นเริ่มเห็นเริ่มเห็น
ร้องเพลงเป่าแคน
เมื่อลองเพลงเป่าแคนเล่นพิณนะแต่งเพลงอ่ะ
พิณ แต่งเพลง อะไรอีกบัดนี้อิหยังที่ยังอุบอิบอยู่อีก
เริ่มเห็นขึ้นมาเรื่อยๆบัดนี้ เริ่มค่ายความสามารถเกินเริ่มค่ายความสามารถ นี่แหละ ผู้หลักผู้ใหญ่บัดนี้บ่แม่นแต่ผู้บริหารสาวน้อยเด้เห็น
ลองมา
FC ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีก
ลองมาอีกจัก เพลงสองเพลงบัดนี้
เอ้าเดี๋ยวนี้กำลังแต่งเพลงให้อุ๋งอิ๋งนี่อุ๋งอิ๋ง
ถ้ามีผู้ถ่ายทอด
เฮ้ย
ฟังดิ
เห็นบ่
ความจริงอ่ะบ่มีไผฮู้เด้มื้อที่เฮาอยู่วัฒนานครเอ้ยบ่แม่น
ครับก็อยู่อรั
อารัน
ญประเทศครับ
หมอแต่งเพลงจนดัง ให้กับค่ายหยังก่อน
ซิงมิวสิกครับ
สิงห์มิวสิกเลยดิ
แต่ว่าผม
เนี่ย
บ่มีไผฮู้
บ่ ครับแต่ว่าผมบ่เคยบอกใคร
ชื่อเพลงหยังก่อน
พ่อใหม่ครับผลงานเพลงของอาจารย์บีพนมภูไทยครับ ครับ
แต่งเพลงพอใหม่ ไผจะไปฮู้ว่าหมอตั๋นเป็นผู้แต่ง
อะไรครับ ลูกผู้พี่บ่คิดว่าพ่อสิขาเฝ้าโดดลงไปทันตาตามคำที่พ่อโตสั่งทั้งพ่อก็เฝ้าโยนลูกผู้น้องลงตามหลังจอบโกยดินฝังทั้งเป็นสองบุตรตา พ่อจ๋าอย่าก้นดินลงดินมันพงสิเข้าน้อยตาบักไซลา
ฮะ
กอดน้องทุรนทุรายจนดินก่อนใหญ่โกลบนา สิ้นชีวา ย้อนพอสัวซาจันไร
เนี่ย บัดนี้
หรือพ่อไม่ใจตาม
สามครับ
ต้นฉบับของเรื่อง
ก็แต่งมาจากตำนานพ่อหมายใจสาม
มักสาว
ครับ
มักสาวบัดที่นี่
อายุก็ยังบ่หลาย
ผู้สาวก็เลยว่าเอาคันอยากได้ข่อยเป็นลูกเป็นเมีย
แม่นครับตามนี้เลย
ไปขาลูกเจ้าเจ้าสิกล้าคันเจ้าขาลูกเจ้าได้
ไปขาลูก
ไป
มาเอา
พอเสีย
สิเป็นเมียแม่นจะมาเอาไป
ข่อยสิยอมเป็นเมีย
แม่นครับ
บัดที่นี่เห็นจังได๋เนาะกูก็เลยไปก้นหลุม
กะ
ก้นหลุมบัดที่นี่บักหลาลงไปเบิ่งดูหลุมมันเลิกปานใดพะนะในเรื่อง
ตัวลูกโดด
ตัวลูกบักน้อยก็เลยลงไปพอลงไปปั๊บพ่อก็ตักขี้ดินใส่เอ้า ผู้อ้ายก็เลยเอาคือสิตักดินใส่น้องสิลงไปซอยน้องซะเด้บัดเนี่ย เนี่ยตอนเพิ่นเอามาแต่งเป็นเพลงนี่
ครับ
บัดนี้
มันลงไปทั้งสองมันก็ถมเลยซั่นตัวบัดเนี่ย
อยากเกินนิดนึงให้เกินนิดนึง
ครับ
ใกล้เสร็จไปเพลงอุ๋งอิ๋งไง
เพลงตอนนี้มันมีท่อนทรงฮุกแล้วก็ท่อนฮุกครับ
ครับ
เพราะว่า
แต่ว่าต้นของเหตุที่ว่าแต่งให้อุ๋งอิ๋งนี่บ่แม่นว่าหมอตั๋นอยากแต่งให้เด้
<laughs> FC เขา
สิไปโทษว่าหมอตั๋นแต่งหมอตั๋นโอ้อยากดังอยากหยังบ่แม่น
แดงหิวแดงสิว่าติ
บ่ครับผมบ่ฮู้เลยซ้ำ
บ่แม่น คือเรื่องเหตุที่เกิดนี่คือว่าอุ๋งอิ๋งไปถ่าย MV
ครับบ่ฮู้ตอนแรกเพิ่น
ถามพอกันไส้เพิ่นบ่ฮู้ว่าผู้ใดแต่งเพลงนี้ให้
เออ
เพราะเขาเปิดเป็นแบบ
แต่ง ถ่าย MV จนแล้วไหมครับพ่อ
ถ่าย MV นะ เพิ่นได้ยิน
จังฮู้
เฮ้ย
พี่เบียร์เว้ากับพ่อกรรชัยว่าขนาดไก่กะม่วนโอ้หมอตั๋นไก่ไว้กะม่วนเอ้า
เออ เออขนาดไก่ก็ม่วน แล้วก็ต้องไปถ่ายซาว MV เนี่ยมันเพิ่นได้ฟังซาวนะแล้วจะฟังเป็นเพลงเต็มนะ
เป็นเพลง เสียงพ่อกานต์เด้เป็นเสียงพ่อการ
เป็นเสียงหมอการโดยเต็มนะเพิ่นเลยถามว่าพ่อการผู้ใดแต่งเพลงนี้ทำไมม่วนแท้พ่อการเลยบอกเอ้า
<laughs>
หาจะได้เนี่ย
เออกับพระเอกตั๋นนั่นเด้เป็นคนแต่ง
เฮ็ดหน้าเหวอไว้ในคลิปผมยังงงอยู่เอ้าบ่
เหวอแบบเอ้าบ่จังซี่เลยเออ
<laughs> อีหล่า ฮะ
คนใกล้ๆนี่ติ
ตันไหน
อืม
อ๋อตันดำๆนั่น
เออบัดนี้เพิ่นเลยว่ามาแต่งให้หนูเนี่ยจักเพลง
เออ
นี่
แล้ววันนี้มันก็เป็นต้นเหตุว่าแล้วก็ FC ก็มามันบอกว่าเป็นแต่งเพลงอินดี้ไว้ร้องเล่นๆจังซี่นะครับพ่อ
ต้นเหตุ อ่า
อยากให้แต่ง
แม่นครับผมก็เลยบอก
เกินนิดหน่อย
เพลงอันนั้นน่ะบ่
เออ
ชื่อเพลงว่าสั้นน้องสิขอเจ็บครับ
อ่า
ท่อนฮุกเพราะว่าตอนนี้ยังบ่มีเวลาเขียนต่ออยู่
บ่แม่นหมอลำเลยครับเป็นเพลงอินดี้
สั้นน้องนี่คันภาษาเต็มๆคือคันสั้นน้อง
แม่นครับ แม่นครับแต่ว่ามันเป็นภาษาเว้า
คันสั้นน้องนี่
สั้นๆ
อ่า
เรียกเป็นภาษาไม่รู้เรียกสั้นนอก
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเนื้อ
เปิดเนื้อจักหน่อยเพราะว่า
<laughs> มันเขียนไว้มันยังบ่ได้ท่อง
มันหลายเพลง
แม่นครับ
พี่น้องแฟนคลับ
ลางเทื่อ ก็จำบ่ได้ว่าเจ้าของ
FC ครับหรือว่ายูทูบเบอร์สาวน้อยเฮาเขียนอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้นี่ประมาณ100เพลงหมดแล้วนี่
ฮะ
บ่ฮอดดอกแต่ว่าที่ขายไปที่ปิดไปประมาณ
อีหลี แต่ว่าขายไปบ้างจังซี่นะ
41เพลงครับที่บันทึกไว้
ปาดโด
ตายไป41เพลง
อันนี้คือเพลงที่ปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าเพลงที่ขายก็ยังมีอีกอยู่ใส่หลักอยู่ใส่นอกเดี๋ยวขออนุญาตอ๋อนี่
มันเอาเวลาไหนไปแต่ง
ครับ
นิดหน่อยได้ไหม
ผมเริ่มเขียนเพลงตอนอายุ19ครับ19ตอนนั้นมันโควิดเข้ามาใหม่ๆตอนนั้นรับงานร้องเพลงไม่พอแล้วงานมันยกเลิกหมด
แม่น ช่วงที่แต่งได้หลายอีหลีนั่นคือตอนเป็นทหาร
<coughs> ก่อนนั้นปีหนึ่ง
ไปติดทหารแล้วมีเวลาว่างแต่ง
<laughs>
แอบแต่งไว้เอา
ฟังจักหน่อยบ่
ฟังจักหน่อยครับ
ของที่เขียนให้อีหลาเนาะ
ครับ
สันน้องสิขอเจ็บเองฮับเอาความฮักที่อ้ายทำลายมันลงไปถึงสิเจ็บหลายจนว่าใจมุนเป็นไงก็อยู่ไปน้องก็มีแต่ช้ำบ่ต้องรู้ตนคันอ้ายสิตั้งใจมีเขาปล่อยน้องสาไปตามเวรตามกรรมขอรับจบความเจ็บสิเย็บเอาใจที่ถูกย้ำสิแปะลมแปะตายไอ้กะบ่ต้องมาคิดนำเฮ็ดดีอำลำอำลำยังบ่พอบ่ สนองขอเจ็บก็ได้
สวดสวด สวดๆครับสวดๆครับผู้นำมาหาเจ้าหน่อยขอจับมือไหม
เอาผมฟังแล้ว
เออ
มันมีความรู้สึกว่า เพลงนี้น่ะ มาทีนึงมาแรงแน่นอน
เอ้ย
เอาบ่หนึ่ง
บ่ เดี๋ยวเฮาบ่ได้อวยเด้ เพราะว่าหยังภาชนะได้ก็ติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงได้ไหม
มันขนลุกขึ้นเลยนะได้ยินเสียงเมื่อกี้ขนลุกขึ้นเลยดีพี่น้อง
เออ แล้วแถมมานี่ FC ล่ะก็หลายพร้อม
แม่น
คอยเชียร์คอยสนับสนุนพระเอกตั๋นอยู่แล้วผมว่า คุณค่าที่พระเอกตั๋น เปิดเผยตัวเองขึ้นมาณมื้อนี้บอกเลยเด้อนี่ ทุบโต๊ะจังไหนก็ดังวะ
แล้วนั่นก็ขอบคุณพ่อบีครับคันเมื่อนั้นพ่อบีบ่พาเฮ็ดคลิปก็
อ้าว
ครับ
มติแล้วว่าเจ้าภาพว่าเร่ง
อ่า
เร่ง
เล่นเล่นเล่น เล่นก็เล่น
เดี๋ยวไอ้บอสโจเรากำลัง
นำอยู่ไหมเอามานี่มาขอบคุณมื้อนั้น
โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อบีครับที่เมื่อนั้น
ครับ
คันว่ามีพ่อบีแม่นครับเปิดทางเลยเมื่อนั้นก็คือว่า
เปิดทางเปิดทาง
ย่อมผมย่อมกับมี
FC ก็กลับไปฟังเพลงเก่าผมที่ผมผลงานเก่าๆอยู่เด้ผมกลับไปอ่านคอมเมนต์นะครับว่าตามมาจากช่องพ่อบีขอบคุณหลายๆ
เป็น ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ FC
เราเป็น ผู้ที่เห็นความสามารถก็เลยนำเสนอบ่อยากเชื่อบ่อยากคิดแล้วก็อีกอย่างคือพอเสนอไปปุ๊บมื้อนั้นเนาะภายในมื้อนั้นเลย
มือต่อมาพ่อการบอกให้เขียนเพลงให้ครับพ่อ
มือพอกันใช่ก็เลยเห็นว่าเอ้าหมอตั๋นแต่งเพลงเป็นอีหลีติแล้วก็ไปเห็น MV ในเพลงที่แต่งขายไปน่ะ
เพลงเก่าๆ
เพิ่นเลยมาบอกแต่ลองแต่งให้พ่อเบิ่งเพลงนึง
ก็นี่แหละเป็นที่มาของผาชนะใดใจดำแล้วก็ลองเขียนเกินทรงเล่าฟังเบิง
พ่อ ผาชนะเลยใจดำ ครับ
เกินน่ะใช้เวลาบ่โดนดอกแต่ว่าตอนเดือนก่อนน่ะใช้เวลาเดือนหนึ่งเต็มๆ
ครับ ครับ เอาฝาก FC แฟนครับคอมเมนต์มาใต้คลิปเบิ่งว่าพระเอกตั๋นแต่งเพลงนี้แล้วหูซึกจังไดมีความคิดจังไดอยากให้พระเอกตั๋น แต่งเพลงหยังขึ้นมาอีกคอมเมนต์มาเนื้อเรื่องเนื้อราวเรื่องราวหยังซื้อเพลงแบบใดไก่มาใต้คลิปนี้ครับเดี๋ยวสินำเสนอให้หมอตั๋นแต่งไว้
ฝากผลงานเพลงล่าสุดนำกันแล้วกันครับสำหรับผาชนะใดใจดำครับตอนนี้ก็ติดหนึ่งมาแรงโหมดเพลงทั่วไปแล้วก็สองมาแรง
โอเคเนาะ ครับ ครับ
โหมดเพลงครับพี่น้องดันให้ซอยฝากซอยดันให้ขึ้นหนึ่งในมาแรงแน่เด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ บอกดังหนึ่งว่ามาแรงดอก2 ล้านวิวเลยดีกว่า1 วัน2 ล้านวิว3 เซนครับท่อง3 เซน
ยังมีเวลาอยู่
เซนหนึ่งสิเป็นของพ่อเอกเซนหนึ่งสิเป็นของแม่หน่อยอีกเซนหนึ่งสิเป็นของอีหลาครับนี่ เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้เนาะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ